สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับนายหล่อเองครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าแม่ผมคิดยังไงตั้งชื่อผมว่าหล่อเนี่ย ซึ่งผมเป็นคนชอบเล่นแบบวันพีซมากเลยครับ ซึ่งผมก็เล่นไปแล้วด้วยเวล7เพิ่งเล่นแต่กี้นี้เลยครับ นี่ผมเชื่อที่ผมจำได้ต้องมารับคุยตรงนี้นะครับ ก็ตีบัณฑิตได้ถึงเวล10ประมาณนี้แหละครับ
Okay.
ก่อนต่อไปที่ไปฝั่งผมยังไม่รู้เลยครับ มาดีครับมาดีมาดีมาดีเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเฮ้ยไม่เท่าไหร่ตัวสุดท้ายแล้วครับ เอาเหรอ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  นี่ level up ด้วยครับเรื่องผมที่จะเล่นผมก็ up status หมดเลยนะครับ ผมเล่นสายกำปั้นครับใครกวนตีนมาผมต่อยหน้าแหกหมดนะครับ
เหมือนมึงเก่งอะไอ้เวร
ตอนนี้ผมอยากได้ดาบมากเลยครับ ตอนนี้ ซึ่งดาบผมไม่มีปัญญาซื้อครับ ดูราคามันนี่ครับ เอาผมมีปัญญาซื้อแล้วนี่หว่า กด เค คนหล่อเราต้องมาลองประสิทธิภาพดาบกันหน่อยนะครับ มาดิมาดิกูมีดาบมาดิมาดิมาดิมึงอ่ะ มาดิ โห ดาบพ่อคมเหมือนกันนะเนี่ยต้องมาเรียนดาบแล้วในชีวิตจริงผมอ่ะ มาดิ มาดิมาดิ มาดิเฮ้ย เมื่อกี้มึงฆ่าใครเมื่อกี้มึงฆ่าใครเมื่อกี้มึงฆ่าใครมาดินี่ตายไปซะอีโง่ผมจะลองไปเกาะต่อไปดูครับมันบอกว่าต้องไปเวล15ก่อนนะครับผมมีเวล10อะครับสรุปผมต้องฟาร์มต่อครับ มาดิบัณฑิตโง่มาดิอีกอย่างมาดิ นี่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 ตายไปซะ ตัวสุดท้าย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  อย่าตายนี่ skill ดาบเข้าไปให้เป็นไงเจ็บหนักบอกเลยเจ็บหนัก นี่ไม่เลื่อนเวลให้กูด้วย คุณนี่มันหล่อสมชื่อจริงๆอ๋อแล้วเฮียมานี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรของคุณมึงจะมาฆ่ากูเหรอ มึงอย่ามึงอย่า
Why you bully me? The fuck?
มันจะมาฆ่าผมอะครับจะไม่แหกตาดู safe zone เลยครับ ผมไม่หวั่นบอกเลยเลื่อนเหลือ4ไม่หวั่นเหลือ5ไม่หวั่นมาดินี่ skill ดาบเข้าไป จุ๊บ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  จุ๊บ จุ๊บ พี่กูตาย นี่มาดิมาดิมาดิ นี่เลื่อนเวลเลื่อนเวลเอาไม่เลื่อนเชื่ออะไรเอาตกน้ำตายโง่ ตายโง่ โอเคครับตอนนี้หล่อก็เลเวล15เรียบร้อยแล้วนะครับในที่สุดผมก็จะได้ออกทะเลนะครับได้ออกทะเลแล้วเว้ยได้ออกทะเลแล้วเว้ย โอเคครับหล่อก็ได้ออกทะเลไปสักพักแล้วครับความเร็วเรือก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะไปถึงนะครับผมว่าโดนฆ่าตายกันพอดีครับโอเคครับตอนนี้หล่อเขาไปถึงเกาะลิงแล้วนะครับก็จะเป็นที่ต่อไปที่ผมต้องไปฟาร์มนะครับอะไรวะเนี่ยซาวดีสปาวอะไรตัวอะไรอ่ะผมไม่รู้จักอ่ะผมสงสัยมากเลยครับว่าเกาะนี้เป็นเกาะอะไร โอเคครับผมก็มาถึงเกาะที่ซาวเกิดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องถามนะครับว่ากูรู้ได้ไงกูดูจาก YouTube เอาผมจะใส่เดียวกับซอยดูนะครับนี่มาดิมาดิชอบ มากูใหม่ดิมากูใหม่ดิเมื่อกี้กูพลาดว่ะ ไอ้ซอบอสเหรอซอบอสเหรอมาดีมาดี ตามมาดี เดี๋ยวรอ skill ผมก่อน จะตูมเอ้า โอเคกูไปตีแม่งแล้วซออ่ะ ตีมันตั้งนานตีกูทีเดียวตาย ลิงเจอกูมาดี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  skill ดาบ มาดีมาดีมาดีอ๋อโอ้โอ้ตีเจ็บตีเจ็บ นี่ตีเจ็บเราอ่ะตีเจ็บเราเอาอ่ะนี่ตาย level up ด้วย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเฮ้ยจะตายจะตายชาดาบเดียวนี่เอาดาบเดียวกูทำไมถอยหลังวะ นี่ นี่ตีไม่โดนตีไม่โดนดิตีไม่โดนเด็ดนี่เด้อ นี่แน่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  level up level up โอ้โห level up รัวๆเลยโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็ได้ยืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ see you again goodbye ครับผม